ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆดอกไม้แห่งกาลเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ขอที่ว่าจงโชคดี
3 2 1ไป
ยอดยำไปเลยนะครับ
ดอกไม้แห่งกาลเวลานะครับ โอ้ย มาแต่สิแตก แห้งครับ
ดอกไม้แห่งกาลเวลา
ผู้ใดอยู่แถวนี้ก็ซื้อน้ำให้พ่อแบวไปเรื่อยๆเลยทีมงานเสือเถ่าไปเนี่ยนะเต้าแหบๆอยู่นั่น งานย่างมาต้องเห็นครับ รายการเขาสิเบิ่งทั้งเฟซแล้วเด้อ นายคำผาบ้านเชียงเพ่งปาติว มาเคลียร์ด้วยไปกับ20,000หน้าฐาน อะไรดี จำได้อยู่พะนะ เดี๋ยวแต่
ขออนุญาตครับ รถพอพึ่งต่อเตา5647อุบล แต่ขยับรถในเรื่องท่านเด้อเพราะว่าท่านพระอาจารย์เพิ่นมีธุระจำเป็นนี้นะครับติดภารกิจ จะไปสวด
ครับ
ไปขยับรถในเพิ่นแน่เด้อมันไปโดนแล้วนะครับท่านพระอาจารย์
ไอ้บ้องทำบังไฟเด้อเอฟซีขอถ่ายรูปครับอยู่
โอ้ยเอาใส่ท้ายเอาทองโคโลเลย
คำไพ ตะลุฟ้าออกมาแล้วนะครับทางทีมงานของ ชอบประคำหวานอยู่ในระหว่างของการตกแต่งครับฐานขวามือทีมงานของนครยอดสเตเดียม เตรียมต่อช่อประคำหวานนะครับนครยอดสเตเดียมเตรียมต่อช่อประคำหวาน หลังจากนครยอดสเตเดียมเป็นนาทีของสายตาหอมนะครับฐานขวามือ ส่วนฐาน ซ้ายมือบนฐานคือ คำไพตะลุฟ้าหลังจากนั้นเป็นเหลืองหางขาว
เทพเทวดาได้315นะครับ
ทาง ช่อประคำหวาน เปิดแล้วเนาะ
เหลือ 19% นะครับ
เดี๋ยวให้ไฟย่างไปเบิ้งก่อนเพิ่น
อันดับเบิดนี่ก็สิมานะ
ด่าข่อยอีกเพิ่นเทื่อบ่แม่น
เบิดก่อนนะครับ
นี่บอกเงินสร้าง แค่บาท เงินสร้างมีอยู่60,000 ราคา
ได้อยู่ดอก3-4 บังที่
เพียง40เพียง40นะครับกับไฟบัง ฐานด้านขวามือนะครับ ทีมงานของช่อประคำหวานนะครับ พี่น้อง เสวนากันเลยครับ พี่น้องคุยจาเสวนากันเลย อ่ะผู้โชคผู้หมานนะครับเมื่อเถาะนะครับ
190
190นะครับ